รู้หรือเปล่า ถึงเวลาแล้วจากวันนี้ทั้งเธอและฉันนั้นคงต้องไป ตามทางที่เราหวังตามทางที่เคยฝันไปอาจเจออะไรอะไรที่ไม่รู้มาก่อนและอยากบอกความรู้สึกให้เธอได้ฟังฉันก่อนจะได้ไหม จะไม่ลืมที่เรามีกันและกันในวันนี้จะไม่ลืมเวลาความสุขที่เราเคยร่วมมีต่อจากนี้ไม่ว่าชีวิตจะพบใครคนไหนแต่ว่าฉันจะมีเธออยู่เสมอในหัวใจจะเก็บไว้ เก็บใจไว้ให้เธอเธอเท่านั้น
แล้วทุกอย่าง ก็ต้องจบ ต่อจากนี้ทั้งเธอและฉันนั้นคงต้องไปตามทางที่เราหวังไปตามทางที่เคยฝันใฝ่อาจเจออะไรอะไรที่ไม่รู้มาก่อน อยากบอกความรู้สึกให้เธอได้ฟังฉันก่อนจะได้ไหม โอ้ ฉันไม่ลืมที่เรามีกันและกันในวันนี้จะไม่ลืมเวลาความสุขที่เราเคยร่วมมีต่อจากนี้ไม่ว่าชีวิตจะพบใครคนไหนแต่ว่าฉันจะมีเธออยู่เสมอในหัวใจที่เก็บไว้ เก็บใจไว้ให้เธอเธอเท่านั้น
ทางที่แสนไกล มันคงทำให้เราคิดถึงกัน
ทางที่แสนไกล ไม่อาจปิดกั้นใจของฉัน จะมีเธอคนนี้ตลอดไป
เธอคนนี้จนหมดใจ
เท่านั้น จะไม่ลืมที่เรามีกันและกันในวันนี้จะไม่ลืมเวลาความสุขที่เราเคยร่วมมี
ต่อจากนี้ไม่ว่าชีวิตจะพบใคร
คนไหนแต่ว่าฉันจะมีเธออยู่เสมอในหัวใจที่เก็บไว้ เก็บใจไว้ให้เธอเธอเท่านั้น
Please don't forget. จะไม่ลืมแม้เวลาผ่
แม้จะพบใครคนนั้น
Please don't forget.
ฉันจะไม่ลืมฉันจะไม่ลืม Oh
Oh,
เอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับนะครับศิลปินของเรานะครับ แล้วก็นักแสดงของเราน้องใบปอแล้วก็โทนี่ด้วย โอ้ขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะครับผมน่ารักทุกคนเลยนะครับ จริงๆก็คือถ้าย้อนไปในยุคปี 2000 เนี่ย ผมอ่ะก็พอๆกับบิวกิ้นนี่แหละ จริงๆแล้ว
เฮ้ย
จริงๆไม่ควรพูดนะ จริงๆแล้วแฟนๆก็อาจจะไม่ค่อยเห็นด้วย
ครับ พี่โบหล่อกว่าผมเยอะสมัยนั้น
แม่พี่ก็พูดไปอย่างนั้นน่ะบิวกิ้น <laughs> ครับผมแต่มันเป็นการย้อนไปในยุคของปี
อ๋อ
2000 หรือ Y2K จริงๆ เมื่อกี้ได้โชว์กันไปแล้ว จริงๆ เพลงนี้เนี่ยก็คือเพลงกันและกันนะครับ ต้นฉบับก็เป็นของ Triumph Kingdom นะครับ ตอนนั้นก็โด่งดังมากๆ และพอมาเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องเธอกับฉันกับฉันเนี่ย ทาง GDH ก็เลยนำมา cover ใหม่ โดยเลือกเอาศิลปินที่เป็นศิลปินวัยรุ่นที่กำลังฮอตที่สุดตอนนี้ ก็เลยได้เป็นบิวกิ้นกับน้องส้มมารีนะครับ
ถูกใจคำว่าวัยรุ่นค่ะ
ใช่มันยังวัยรุ่นอยู่ ยังไงก็วัยรุ่นแน่นอน
<laughs>
นะฮะถามความรู้สึกน้องส้มก่อนเป็นยังไงบ้างที่มาได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ค่ะ จริงๆตื่นเต้นมากค่ะ ตื่นเต้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้รับการแบบติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอทุกอย่างแบบทำงานไปคือ happy มาก จนสุดท้ายผลงานที่ออกมาก็คือชอบมาก
ครับ
แล้วก็ตอนนี้คืออยากดูหนังมากๆด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราได้ชมไปพร้อมกันวันนี้นะครับ แล้วบิวกิ้นล่ะครับผมเป็นยังไงบ้างกับเพลงเพลงนี้
ก็ดีใจดีใจที่พี่โต้งบรรจงชวนมาร้องครับแล้วก็ดีใจที่ได้ทำงานกับ
ครับ
GDH เพราะว่าเรารู้สึกว่าทุกครั้งที่ทำงานกับ GDH ก็รู้สึกเหมือนแบบทำงานกับบ้านเป็นเหมือนบ้านเราอีกที่หนึ่งเลยครับครับใช่
เหมือนครอบครัวอยู่แล้วเนาะ นะครับ ซึ่งบิวกิ้นเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นพี่ในวงการเดี๋ยวให้บิวกิ้นเนี่ย ส่งกำลังใจให้กับทั้งโทนี่และก็ใบปอหน่อยดีกว่า คนนี้ถือว่าเป็นผลงานการแสดงเรื่องแรกของน้องทั้งสองคนด้วย
ครับ ก็จริงๆน้องสองคนเขาเก่งมากอยู่แล้วนะครับก็
มาฮะ
สู้ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันแบบ
ครับ
ก็รอดูหนังเหมือนกันครับว่าอยากให้ทุกคนไปดูด้วยนะครับ
ได้ครับ เดี๋ยวคืนนี้เราชมพร้อมกันนะครับ เป็นกลุ่มแรกเลยนะฮะขอเสียงปรบมือกับศิลปินของเราวันนี้ก่อนนะครับ น้องส้มแล้วก็บิวกิ้นครับผม
ขอบคุณค่ะ
ส่วนโทนี่กับใบปอยังอยู่กับเรานะครับน้องส้มเชิญเลยนะครับ ขอบคุณบิวกิ้นด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ มาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าแต่ว่าก่อนที่จะคุยกับตัวนักแสดงของเรานะครับ ในช่วงนี้เดี๋ยวจะขอเชิญนะครับ ทั้งผู้กำกับแล้วก็โปรดิวเซอร์นะครับ รวมถึงนักแสดงอีกท่านหนึ่งด้วยนะครับ ขอเชิญผู้กำกับฝาแฝดของเราก่อนเลยนะครับ คุณวันแววแล้วก็คุณแวววันหงวิวัฒน์ครับ ขอเชิญครับ เสื้อขาวคือวันแววนะครับ คนตามมาคือแวววันนะครับ โปรดิวเซอร์คนเก่งของเราด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับ ให้กับพี่ต้องบรรจงปิดสันทนกุลครับ พี่ต้องของเราครับ เชิญครับพี่ต้องครับ และอีกหนึ่งนักแสดงคนสำคัญของเรานะครับ คุณกระแตสุภักษรชัยมงคลครับ ขอเชิญคุณกระแตครับ เชิญเลยนะครับอ่ะอยู่กันด้านนี้เลยนะครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มเรื่องอะไรนะครับ ผมเข้าไปด้านในเนี่ยผู้กำกับคุณวันแววเนี่ยมาทักผมก็บอกพี่โบจำหนูได้ไหม การถามประโยคแบบนี้แปลว่าผมจำไม่ได้แน่นอนนะครับ เขาบอกว่าเคยเจอกันมาแล้วกับหนังเรื่องเก๋าๆว่ามาเจอกันยังไง เขาบอกวันแวววันที่ทำถ่ายเก่าๆเนี่ยเขายังเป็นผู้ช่วยกองอยู่เลยไม่นักศึกษาฝึกงานใช่ไหมครับ จากวันนั้นถึงวันนี้ประมาณ 16 ปีมาแล้ว ตอนนี้มาเป็นผู้กำกับเรื่องแรกของ GDH ด้วย ขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับ
หนูเคยเสิร์ฟโอวัลตินพี่โบมาก่อนค่ะ
อะไรนะครับ
หนูเคยเสิร์ฟโอวัลตินพี่โบมาก่อน
โอ้ย ครับผมครับผม กับพวกเครื่องดื่มชูกำลังพี่ๆผมใช่ไหมฮะโอเค งั้นเดี๋ยวถามผู้กำกับของเราก่อนเลยดีกว่านะครับ นี่เป็นทั้งคนเขียนบท แล้วก็เป็นผู้กำกับด้วยนะครับอ่ะเรื่องนี้มีอะไรอยากจะบอกกับคนกลุ่มแรกที่ได้ชมเธอกับฉันกับฉันวันนี้ไหมครับ วันแววแวววันใครจะ บอกก่อนก็ได้ อยากจะบอกอะไรกับคนที่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ก็ มันเป็นหนังเรื่องแรกของเราสองคนนะคะ แล้วก็ โอ้ยคนเยอะมากตื่นเต้น
ครับผมเอาปรบมือเป็นกำลังใจผู้กำกับของเราก่อนฮะ
มีแต่คนถามว่าตื่นเต้นไหม แต่ว่าก็ยังไม่ตื่นเต้นนะ แต่ตอนนี้ตื่นเต้นแล้ว
ครับผม มันจะตื่นเต้นตอนเรายืนบนเวทีนี่แหละครับ
ค่ะ ก็เป็นหนังเรื่องแรกของเราสองคนที่ตั้งใจทำมากๆ แล้วก็ วันนี้เหมือนเป็นวันที่จะได้รู้ feedback แล้วก็ได้รับคำคอมเมนต์ว่าตกลงคนดูจะชอบหนังเหมือนที่เราชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ฝากด้วยค่ะ
ครับ แล้วคุณแวววันล่ะครับ อยากจะฝากเรื่องอะไรเชิญได้เลยนะครับ
ก็ หนังเรื่องนี้นะคะเป็นหนังที่ เราคิดว่าผู้ใหญ่ดูก็จะอิน เพราะว่าถ้าเราผ่านมา Y2K มาด้วยกันก็ต้องอินอย่างแน่นอน
ครับ
ค่ะส่วนเด็กๆนะคะก็
เดี๋ยวนะช่วงนั้น Y2K เนี่ยแวววันกับวันแววน่าจะถ้าปี 2000 น่าจะประมาณเท่าไหร่กันนะตอนนั้นอะ
เท่ายูมีเลยค่ะ
ฮะ
เท่ายู
เท่านางเอก
เท่านางเอก
มีเลย
ในเรื่อง
เลยยูมีเลย อ๋อ ก็เหมือนแทนตัวเองด้วย
ใช่ใช่ ใช่
ครับผม
แล้วก็อ้าวจบยัง
ยังไงฮะพี่วันพี่แววเชิญเลยเชิญเลยขายของเต็มที่
แล้วก็ หนังเรื่องนี้มันพูดถึงรักครั้งแรกอะนะคะ ซึ่งจริงๆมันน่าจะ relate กับใครหลายๆคน ทุกคนต้องเคยมีรักครั้งแรกมา แล้วก็พอดีกับเทศกาลวาเลนไทน์ที่จะมาถึงด้วย
ครับ
ก็อยากให้ไปดูกันเยอะๆนะคะ รับรองว่าต้องรู้สึกหวานซึ้งกลับไปแน่นอนค่ะ แล้วก็ขอบอกว่าไม่ได้มีแค่เรื่องความรักค่ะ
ครับผม
มันจะมี พอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแฝดอะแน่นอนมันต้องมี part พี่น้อง แล้วก็มี part ครอบครัวให้น้ำตาไหลกันแน่นอน
นี่ไง ผมแอบได้ยินมานะบางคนดูแล้วบอกว่ามันสะเทือนใจอยู่เหมือนกันนะครับแต่จะเป็นเรื่องไหนหรือว่าเรื่องอะไรแต่ละคนคงจะมีความรู้สึกแตกต่างกันออกไปนะครับผมเดี๋ยวติดตามกันพร้อมๆกันคืนนี้2 ทุ่มนะครับทีนี้มาถึงอีกหนึ่ง part ดีกว่าเมื่อกี้แวววันวันแววได้พูดถึงทั้งความรักแล้วก็ครอบครัวไปแล้วอีกหนึ่ง part สำคัญก็คือ part ครอบครัวนี่แหละคนที่ดูแลในเรื่องนี้ก็คือคุณกระแตของเรานะครับนะฮะ part นี้เป็นยังไงอยากจะเชิญชวนให้พูดถึง
ค่ะ
part นี้หน่อยว่ามันมีความสำคัญกับเรื่องนี้ยังไงบ้างครับคุณกระแต
คือมันเป็นเรื่องของยุค Y2K นะคะแล้วก็มันเป็นเรื่องที่อาจจะมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปัญหาเรื่องอะไรต่างๆนะคะ
ครับ ต้มยำกุ้ง
อันนี้ก็แต่พูดอะไรมากไม่ได้
เอาละฮะ
อยากให้ไปดู
เดี๋ยวมันจะ spoil
ใช่อยากให้ไปดู อาจจะเป็นอะไรก็ได้อะไรอย่างนี้
เดี๋ยวจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไปสัมผัสด้วยตัวเอง
<laughs> สัมผัสด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ
ได้ครับแล้วเป็นยังไงได้ร่วมงานกับทั้งแวววันวันแววแล้วก็นักแสดงทั้งสองท่านเป็นยังไงบ้างครับพี่กระแต
โอ้โห เราผ่านด้วยกันแบบยากลำบากมาก
<laughs> ใช้คำว่ายากลำบากเลยฮะ
นิดนึงค่ะพี่
ครับผม
คือกระตาต้องพูด
ไม่ใช่แค่ใบปอไม่ใช่แค่ใบปอเล่นสองรอบนะคะพี่กระแตก็ต้องเล่นสองรอบเหมือนกัน
ยังไงพี่แวว ครับ อ๋อจริงเพราะต้องเข้ากับทั้งสองค่น
ใช
คือเราจะ
วันนี้ยังมีใครเข้าใจว่าอีกคนไม่ได้มานักแสดงหายไปหนึ่งคนไหมครับ มีใครเข้าใจว่าใบปอต้องมีมีหลายคนที่ว่านางเอกต้องมีสองคนนะหลายคนยังเข้าใจแบบนั้นอยู่
คือของกระแตเนี่ยก็จะเวลาสายตาที่เรามองอยู่ เราก็จะมองอีกแบบหนึ่ง
ครับ
มองมีก็ต้องมองอีกแบบหนึ่ง มันก็จะยากตรงนี้
อืม
แล้วก็เวลาถ่ายมันคือ หั่นนะคะ เราก็จะบอกอะไรไม่ได้นะ
อ่า
คือมันยากมากเพราะเราต้องเล่น หลายรอบมาก
ทุกอย่างมันต้องเล่นซ้ำเล่นซ้ำกันตลอดอ่ะ
เล่นซ้ำแล้วเรามีการเวิร์กช็อปแบบ
ครับ
หนักหน่วงมากค่ะ โดยเฉพาะภาษาอีสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ
อืม ครับผม ซึ่งถนัดอยู่แล้ว
ว้าวแบบ
<laughs>
ว้าวไม่ได้
อ่ะได้นิดหน่อยได้นิดหน่อย
ได้หน่อยจริงๆกระแตก็พูดภาษาเหนือได้เนาะ แล้วก็ภาษาอีสานก็คือคนละแบบ แต่ว่าเราก็ผ่านการเวิร์กช็อปมาเยอะมากๆ คือเวิร์กช็อปแทบจะทุกซีนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็อยากจะให้หนังออกมาเป็นแบบคนอีสานจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับเรียกว่าตั้งใจมากๆเรื่องนี้นะครับสำหรับนักแสดงทุกคนนะครับตั้งใจก่อนสิครับ ขึ้นเวทีครั้งแรกของน้องโทนี่ดูจากตัวอย่างอ่ะที่แรกผมก็ไม่คิดว่าโทนี่จะสูงขนาดนี้เนาะ คือ ช่วงการตัดต่อนานเหรอครับหรือว่ายังไง
เด็กมันยืดเร็วค่ะ
อ๋อเด็กยืดเร็วด้วย โตขึ้นโตขึ้น feedback ที่มาถึงโทนี่เป็นยังไงบ้างเรื่องนี้หลังจากที่ตัวอย่างหนังหรือว่าการโปรโมท PR ได้ออกมาแล้วคนรอบตัวเพื่อนๆพูดถึงเรายังไงบ้าง
ก็ดีครับผมจะถามตลอดว่าเลือกใครระหว่างยูกับมีครับ
นี่แล้วเราได้ตอบเขาไหม
ไปดูในโรงภาพยนตร์ครับผม
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก นะแก๊งนี้จ้างมาเท่าไหร่อะฮะเสียงเขาดีจังเลยนะ5-6 คนตรงนี้เนี่ย
เชียร์สุด
คือก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์พี่โต้งมาก่อนก็เลยได้ทราบบางมุมของการถ่ายทำเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนักแสดงของเราเนี่ยคือแน่นอนหนังมันย้อนไปยุคปี 2000 แต่ว่าน้องๆเป็นเด็กในยุคนี้เพราะฉะนั้น นิสัยใจคอเขาก็ต้องเป็นเด็กยุคนี้ได้ข่าวว่าถูกนำไป jailbreak อยู่ต่างจังหวัดเลยเหรอครับโทนี่
ๆใช่ครับ
พาไปจูนมันเกิดอะไรขึ้นแล้วต้องไปไหนยังไงช่วงนั้น
เหมือนตอนนั้นเขารำคาญผมเลยปล่อยที่นครพนม
เดี๋ยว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 เขาไม่ได้มันอ่ะพี่โต้งพูดถึงหน่อยใน part นี้ทำไมเขาต้องไปไหนยังไงฮะตอนนั้น
เดี๋ยวโดนคืนนะเดี๋ยวโดนคืนนะ
เนี่ยตัวจริงเขาก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นแบบ
คุณน้อย
เด็กเด็กฝรั่งแล้วก็แบบมีมาดเด็กเมืองมาก
ครับ
เราก็เลยต้องทำการละลายทำลายกำแพงทุกอย่าง
อืม
ด้วยการส่งเขาไปนครพนมไปงมหอยเลย
ครับผมครับผมน่ากลัวเหมือนกันนะฮะ
ลงดินงมหอยแล้วก็ไปอยู่หลายวันกับเด็กที่นครพนมเลย
คำว่างมหอยไม่ใช่แค่ซิมโบลิกมันคือการงมหอยจริงๆเลยเหรอครับ
งมหอยจริงๆจริงๆครับ
โทนี่ไปทำอะไรบ้างตรงนั้นที่นครพนม
งมหอยนี่แหละครับลูกหนึ่งแล้ว
ในชีวิตเราเคยต้องงมหอยอะไรมาก่อนเดี๋ยวฟังอย่างนี้มันจะดูไม่ค่อยดีคือเคยไปใช้ชีวิตแบบเด็กชนบทเล่นดินเล่นทรายอะไรอย่างนี้มาก่อนป่ะ
ไม่แล้วครับก็เป็นเด็กเด็กเมืองเลยครับอย่างที่พี่โต้งบอกแล้วก็พอไปทำก็รู้สึกชอบทันทีเลยซึ่งตอนแรกเราแบบเอ้ยไม่อยากทำเลยเพราะเราไม่เคยทำเรากลัวๆแต่พอทำแล้วก็แบบเออติดใจครับผม
อ่า ครับ อืม แต่สุดท้ายก็สามารถเรียกว่าไปละลายพฤติกรรมจะออกมาเป็นตัวละครที่ทางผู้กำกับและก็โปรดิวเซอร์เนี่ยบอกว่าถูกใจมากนะครับโทนี่เชิญชวนสาวๆเขาหน่อยสิสาวๆกี้เราเยอะวันนี้เข้าฉายจริงกับวันพรุ่งนี้แต่วันนี้จะได้ดูกันเป็นรอบกาล่านะเชิญชวนหน่อยสิครับโทนี่ครับ
ภาษาอีสานหรืออะไรครับ
อ้าวเรายังไงอะเราจะโชว์ของก็ได้นะ
ยอกยอกยอกยายายา
<laughs> เอาที่ถนัดเอาที่ถนัด
ครับผมก็ฝากด้วยครับผมเรื่องแรกของผมใบปอแล้วก็หลายคนเลยครับก็ฝากด้วยนะ
นี่ อ่อนอ้อนอ่อนอ้อน คนก็ยังงงอยู่เลยว่าอ้าวเรื่องนี้นักแสดงนางเอกจริงๆเป็นคนเดียวเหรออะไรอย่างเงี้ย
หนูมีคนเดียวนะคะ
มีคนมาถามหนูบ่อยไหมว่าอ้าวไม่ใช่ฝาแฝดเหรออะไรแบบนี้มีคนมาพูดบ่อยไหม
หนูคิดว่าทุกวันนี้คนยังเข้าใจว่าหนูเป็นฝาแฝดอยู่จริงๆค่ะ
ใช่ จริงๆคือเล่นคนเดียวนะฮะไมปอในเรื่องนี้แล้ว หลังจากที่นี่คือการแสดงเรื่องแรกแล้ว feedback ดีขนาดนี้เนี่ยน้องใบปอรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อหนูดีใจมากเลยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่มันเป็นเรื่องแรกอะค่ะ
อืม
<laughs> ไม่ใช่เรื่องแรกของหนูอย่างที่พี่บอก
ครับ
เรื่องแรกของหลาย ๆ ฝ่ายเลยค่ะ แล้วคือทุกคนเขาตั้งใจกันมากๆทุกอย่างมันหนูคิดว่า
จ้ะ
มัน perfect มาก ๆ เลยค่ะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนไปดูกันในจอใหญ่
วันนี้มาอยู่ด้วยกันวันนี้มากับไฝ่ด้วยอันนี้เป็นอยู่หรือเป็นมีฮะ
วันนี้เป็นใบปอค่ะ เพราะว่าใบปอตัวจริงมีไฟค่ะ
อ๋อ ผมนึกว่าไฝเติมมาเอาตัวจริงก็มีไฝอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เออ ผู้กำกับพูดถึงนิดนึงได้ไหมฮะสำหรับน้องใบปอน้องคนนี้เขาพิเศษยังไง เพราะว่าเห็นว่าก็เป็นเด็กที่เป็นเด็กยุคนี้แต่ว่าต้องเล่นเป็นสองตัวมันไม่ง่ายนะ
ก็ใบปอแบบ มีความตั้งใจมาก
ครับ
มีลูกอึดสูงมาก พอทุกซีนคือมีใบปอ
อืม ครับผมเป็นตัวเดินเรื่อง
แม้กระทั่ง insert มือก็มือใบปอ
ใช้มือคนอื่นใช้มือคุณแววไม่ได้เหรอฮะ
ไม่ได้อะค่ะ
ครับผม
คือไม่ได้พักแม้กระทั่งซีนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องแบบว่าน้องแบบทุ่มตั้งใจและทุ่มเทมากแล้วก็ในวันแรกที่เราเวิร์กช็อปกันมา
ครับ
มันก็ไม่มั่นใจนะพูดตามตรงว่าใบปอจะทำได้ไหมเพราะว่ามันเหมือนเป็นงานแรกที่แบบต้องใช้ความสามารถที่แบบก้าวกระโดดมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ต่อให้เป็นนักแสดงมืออาชีพยังยากเลยนะผมว่า
ใช่แต่ว่าที่สุดใบปอก็ทำได้แบบเป็น you เป็น
ยอด
me ได้แบบขาดและเข้าใจตัวละครมากๆ
ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมาก
ขอบคุณค่ะ
ตัว you กับตัว me เนี่ย character ไหนเล่นยากกว่ากันใบปอ
คือคนอื่นจะมองดูว่าหนูเหมือนมีมากกว่าใช่ไหมคะ ใช่ค่ะถูกต้อง
อ่ะ ถ้าหนูเปิดประโยคมาหนูต้องบอกว่าหนูเป็น you มากกว่านะจริงๆ <laughs> ประโยคแบบนี้
หนู
แต่เป็น me มากกว่า
คือตัวจริงหนูดูเป็นมีมากกว่าเป็นยูจะยากกว่าค่ะ
ครับ
แต่ว่าพอสุดท้ายเป็นยูได้หนูชอบการเล่นเป็นยูมากกว่าเป็นมี
ในเรื่องของการแสดงอะเนาะเดี๋ยวต้องไปชมกันดูครับว่า you กับ me เนี่ยแตกต่างแล้วก็มีความพิเศษยังไงกันบ้างทีนี้มาที่โปรดิวเซอร์ของเราครับพี่โต้งครับพี่โต้งเนี่ยได้ลงใน Facebook ไว้ที่บอกว่ามีโปรดิวเซอร์ระดับโลกอย่างคุณปีเตอร์ชาน
อ๋อ
เขาได้ดูแล้วเขาชมเรื่องนี้แล้วเขาชอบมากเขาเป็นยังไงเขาชอบยังไงพี่โต้งเล่าให้เราฟังหน่อยฮะ
คือต้องเท้าความนิดนึงว่า แล้วผมก็รู้จักเขาใช่ไหมครับแล้วก็ชอบหนังเรื่องเทียนมีมี่มากมากๆเลยเหมือนเป็นแบบกูรูด้านหนังรักนะของพวกเราด้วยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเอ๊ะลองส่งไปเขาจะดูไหมวะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ อ๋อครับ
ข้อแรกคือจะดูไหมวะก่อนนะครับ
ครับ
แต่ปรากฏว่าโหเขาใจดีมากเขาดูแล้วเขาก็ชื่นชมมากแล้วก็สิ่งสำคัญคือ
เขาได้ดู
เขาช็อกมากเพราะว่าผมไม่บอกเขาก่อนว่า บทฝาแฝดเล่นโดยคนเดียว
อ๋อเขาก็คิดว่ามีนักแสดงสองคน
ใช่ฮะเขาบอกโอ้นางเอกดีมากฝาแฝดอะไรเงี้ยแล้วพอเขารู้ว่ามีสองคนเขาเหมือนเหวอไปเลย
<laughs> เพราะฉะนั้นเราไม่ผิดแล้วแหละถ้าเราจะเข้าใจว่ามีสองคน
ใช่ครับใช่
ระดับโลกยังเข้าใจ
แล้วเขาก็รู้สึกว่าเป็นหนังที่ละเมียดละไมซึ่งก็เข้าทางเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะครับกระทั่งนักวิจารณ์ก็ยังชื่นชอบกันผมว่าต้องไปดูกันนะแล้วแต่คนว่าจะมีความรู้สึกกับเรื่องนี้ต่อเหตุการณ์ยังไงกันบ้างสุดท้ายแล้วครับพี่โต้งช่วยเป็นตัวแทนฝากเรื่องนี้กับทุกคนที่อยู่ที่นี่รวมถึงใครที่กำลังรอจะเข้าชมในวันพรุ่งนี้และก็วันต่อไปกันด้วยครับ
จริงๆผมทำหนังเรื่องนี้ด้วยความที่ชอบเรื่องมากๆชอบบทมากๆเลย
ครับ
แล้วพอทำเสร็จแล้วผมต้องใช้คำว่าผมรักหนังเรื่องนี้มากแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็นหนังไทยที่ผมอยากดูฮะแล้ววันนี้ก็ทำเสร็จแล้วอยากให้ทุกคนได้ดูเหมือนกันครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
วันนี้พิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับเราจะเห็นได้จริงๆแล้วผมว่าไม่ใช่แค่พี่โต้งหรอกใครที่ได้ชมเรื่องนี้แล้วเนี่ยจะเห็นว่า feedback 100% นะในส่วนของผมที่ผมได้เห็นนะ 100% เลยทุกคนชอบกันมากแต่อันนี้ก็ต้องอยู่กับคุณผู้ชมแล้วแหละนะครับวันนี้ขอเสียงปรบมืออีกครั้งนะครับให้กับโปรดิวเซอร์ผู้กำกับแล้วก็นักแสดงของเราด้วยครับ เดี๋ยวช็อตนี้เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวให้ทีมงานได้เตรียมพื้นที่ด้านหน้ากันเล็กน้อยนะครับ